สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะติ๊กก็จะพูดถึงเรื่องของมงคลนะคะ ที่ใช้ในพิธีลงเสาเอกนะคะ ว่าในแพ็กเกจของร้านเราเราเตรียมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็พูดถึงเรื่องของไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลที่เราใช้ให้กับลูกค้าก็จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ไม้มงคลจะมีหลายไซส์นะคะ มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ แต่ละไม้ก็จะมีความหมายมีชื่อเรียกนะคะ ไม้ชัยพฤกษ์ ไม้ราชพฤกษ์ ไม้พยุง ไม้ทรงบาดาลนะคะ ไม้สักทอง ไม้ทองหลาง ไม้ขนุน ไม้กันเกานะคะ ก็จะมีชื่อเรียกแต่ละไม้นะคะ แล้วก็จะมีความหมายของแต่ละไม้มงคลนะคะ แล้วก็ไม้มงคลเนี่ยบางอาจารย์ก็จะไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็บางอาจารย์ที่ที่เราเคยเห็นก็บางอาจารย์ก็จะเอาไปวางเฉยๆเลย บางอาจารย์ก็ ตอกตอกตอกแต่แต่ไม่ได้ตอกตามทิศตามไม้ชื่อเรียกของไม้ตามทิศนั้นๆนะคะ แล้วก็ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ละอาจารย์แต่ละตำราไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ของเราก็คือ อาจารย์ของเราจะทำพิธีกับไม้มงคลนี้ด้วยนะคะทำยังไง ลูกค้าบางคนหรือคนที่จะกำลังจะสร้างบ้านที่กำลังจะทำพิธีลงเสาเอกเนี่ย บางคนก็เห็นรายการของอาจารย์ท่านนั้นๆแล้วว่าเออมีของมีอะไรอะไรบ้างนะคะ แต่ทีนี้ว่าแล้วของแต่ละอย่างเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ บางคนเห็นว่ามีทองคำเปลวมีสีผึ้งนะคะ แล้วเป็นแบบไหนยังไงนะคะ ใช้ทำอะไรนะคะ ของเราก็คือเราจะใช้แผ่นทองคำเปลวเป็นทองคำเปลวแท้นะคะ ของติ๊กจะใช้ขนาด สามจุดห้า นะคะ ทองคำเปลวมีหลายแบบนะคะ มีแท้ไม่แท้ แล้วก็มีหลายไซส์ เคยเห็นไหมคะ เล็กๆก็มี หรือสามขนาดสามนิ้วก็สามเซนไม่ใช่สามเซนนะคะ แล้วก็ สีผึ้ง สีผึ้งก็ของเราก็จะมีเป็นสีผึ้งเป็นตลับ เป็นตลับสีผึ้งนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าคนไปซื้อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลับเล็กๆแบบนี้ นะคะ ก็ อาจารย์เราก็จะทำพิธีมีคาถาสวดนะคะ มีคาถาสวดที่ที่ไม้มงคลก่อนที่ทำพิธีตอกนะคะ บางคนก็จะเห็นอยู่ว่า เอ๊ะทำไมไม้มงคลอาจารย์มีทองคำเปลวแปะนะคะ อาจารย์จะแปะทองคำเปลวแล้วก็มีคาถา ให้ด้วยนะคะ มีคาถาที่ในการทำพิธีนะคะ แล้วก็ ของอย่างถัดไปก็จะเป็น อิฐนะคะ อิฐเงินทองนาค อิฐเงินทองนาคของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อิฐเงินทองนาคก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลย นะคะ เป็นไซส์ใหญ่ เงินทองแล้วก็นาค อีกเงินทองนาคก็จะมีมีบางๆเล็กๆก็มีก็มีขายก็ราคาก็จะถูกลงหน่อยนะคะของเราจะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีแผ่นเงินทองนาค แผ่นเงินทองนาคนี้ก็จะไว้เขียนชื่อชื่อนามสกุลของเจ้าของบ้านนะคะเขียนทั้งสามแผ่นนะคะ แล้วก็ จะมีใบไม้นะคะใบไม้ของเราก็คือจะใช้ใบเงินทองนาคนะคะใบเงินทองนาคแล้วแต่อาจารย์นะคะอาจารย์บางคนเขาก็จะใช้สารพัดใบทุกสิ่งใบมะยมใบขนุนใบทองหลางใบตังกวักใบสารพัดใบนะคะของเราใช้ใบเงินทองนาค นะคะแล้วก็ ทรายเสก ทรายเสกหรือทรายแก้วนะคะที่ที่ซื้อตามร้านสังฆทานนะคะตามร้านสังฆภัณฑ์ที่เขาเอามาใส่กระถางธูป นะคะแล้วก็ บางคนก็เห็นว่าทำไมทรายแก้วของติ๊กจะเป็น จะไม่ใช่ จะไม่ใช่ขาวสะอาด นะคะของติ๊กจะมี ทรายเสกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่เราจะมาผสมให้ลูกค้าเราด้วยนะคะใช้สำหรับพิธีลงเสาเอกพิธีตั้งศาล นะคะแล้วก็ มีพลอยพลอยเก้าสี พลอยเก้าสีนะคะก็ ก็ไม่ใช่พลอยแท้นะคะก็เป็นพลอยทั่วๆไปร้านสังฆทานมีขายทั่วไปนะคะก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ถ้าเป็นโรงงานติ๊กก็จะใช้ไซส์ใหญ่ให้ลูกค้านะคะถ้าลงเสาเอกโรงงาน นะคะแล้วก็จะมีก้อนเงินก้อนทองเหรียญเงินทองนาคอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะเตรียมนะคะเป็นเหรียญจีนบางคนก็เหรียญบาทส่วนใหญ่ติ๊กจะให้ลูกค้าเตรียมเป็นเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญเงินทองนาคอะค่ะ นะคะจะกี่เหรียญก็แล้วแต่บางคนก็เก้าเหรียญอย่างละเก้าเหรียญ นะคะแล้วก็จะมี โง่เจงจี้นะคะโง่เจงจี้ หรือเอาไปใส่ในข้อต่อนะคะของติ๊กจะมีเป็นแบบอย่างนี้ ให้ลูกค้าเรานะคะที่ที่ติ๊กทำแบบนี้เพราะว่าเราจะมีคาถา คาถาของเราเองด้วยที่จะสำหรับโปรยไม่ใช่โปรยธรรมดาของเรามีคาถาด้วย นะคะให้กับลูกค้าแล้วก็จะมี เนี่ยค่ะเป็นติ๊กจะผสมแบบนี้ไปหน้างานนะคะก็จะมีถั่วเขียวมีงาขาวมีข้าวเปลือกมีข้าวตอก นะคะอันนี้คือที่เราจะเตรียมให้ลูกค้าเรานะคะแล้วก็ ของมงคลที่ที่จะลงตรงเสาเอกก็จะมีประมาณนี้นะคะส่วน ตรงอื่นตรงที่เสาเอกเสาโท นะคะตรงเสาเอกเสาโทเราก็จะมีเป็น ต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะต้นกล้วยต้นอ้อยที่เรามีให้กับลูกค้าก็จะผูกที่ต้นเสาเอกเสาโทอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าสองผืนนะคะผ้าขาวม้านี่เป็นแบบไซส์มาตรฐานทั่วไปที่ใช้ทั่วๆไปเลยนะคะแต่ตรงนี้จะเขียนว่าขนาดใหญ่พิเศษ นะคะเราก็จะไปผูกที่เสาเอกเสาโท นะคะ อันนี้คือตำราเราจะเป็นแบบนี้นะคะ นี้บางอาจารย์บางตำราเขาใช้ผ้าถุง นะคะ อันนี้ก็ <laughs> แล้วแต่แต่ละแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ผ้าแพรผ้าแพรสามสี ผ้าแพรสามสีติ๊กจะใช้ขนาดสามเมตรนะคะ เพราะว่าถ้าห้าเมตรมันก็จะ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 เกินเสาไป แล้วก็ราคาก็จะสูงกว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ ถ้าเมตรเดียวมันก็จะสั้นไปเล็กไปนะคะ ก็จะใช้สาม สามเมตรเป็นสีปกติทั่วไป นะคะ ของที่ใช้ในพิธีลงเสาเอกก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละอาจารย์ แต่ละตำรา แต่ละศาสตร์ไม่เหมือนกันนะคะ การทำพิธีลงเสาเอก เอ่อสิ่งสำคัญคือเรื่องของฤกษ์ ฤกษ์วันเวลาฤกษ์งามยามดีที่ทำพิธี นะคะ แต่ละอาจารย์ก็แล้วแต่ว่าจะดูฤกษ์จากอะไรนะคะ บางคน เคยมีลงเสาเอกสิบเอ็ดโมง ลงเสาเอกเช้าแต่เช้าก็มีเก้าโมง ส่วนใหญ่จะเก้าโมงนะคะ แล้วก็เอ่อเขาจะมีฤกษ์ เอ่อเขาเรียกถ้าถ้าเป็นภาษาจีนก็จะเรียกเป็นชั่วยามอ่ะเป็นยามสองยาม คนไทยก็สองยามเหมือนกัน <laughs> สองชั่วโมงเหมือนกัน แต่ละแต่ละช่วงเวลาก็จะคิดเป็นสอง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 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เคยมีแบบลงเสาเอกบ่ายโมง ลงเสาเอกเอ่อหกโมงเย็นก็เคยนะคะนั่นรู้สึกจะเป็นตำราเป็นตำราของสินแส นะคะ บางทีลูกค้าจะมีตำราของซินมีฤกษ์ของสินแสมา แล้วก็มาเชิญอาจารย์ธนกิจไปทำพิธีให้นะคะ บางคนก็ได้ฤกษ์จากพระสงฆ์ไปดูฤกษ์จากพระมา แล้วก็มาเชิญอาจารย์ไปทำพิธีให้ก็มีค่ะ ของเราจะไม่ได้ขัดกับศาสตร์ของใครใดๆทั้งสิ้น เราดูว่าดีแล้วก็คือตามนี้นะคะ แล้วก็ของที่เราจัดในพิธีลงเสาเอกเราจะไม่ได้ใช้ของคาวนะคะ ของไหว้ อาจารย์บางคนจะมีหัวหมูมีเป็ดมีไก่มีปลา มีกับข้าว มีเหล้าขาว นะคะ ก็แล้วแต่แต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็พานใบสี อาจารย์บางคนก็จะมีพานใบสีเทพ ใบสีตอ ใบสีพรม ใบสีปากชาม ใบสีพญานาค นะคะ ก็แล้วแต่แต่ละอาจารย์ว่าเขาจะไหว้ใครอะไรยังไงนะคะ บางคน จัดของไหว้ สามจุดสี่จุด ไหว้ชุดใหญ่ ไหว้พระแม่ธรณี ไหว้เจ้าที่ ไหว้ สารพัดไหว้นะคะ ก็ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละตำราไม่เหมือนกัน แล้วก็ตำรา คือด้วยความที่เรารับจัดของไหว้ด้วย คืออาจารย์ท่านไหนมา แล้วก็ลูกค้ามาสั่งเราจัดของไหว้เราก็ไปจัดให้นะคะ ทีนี้เราก็เลยจะมีความรู้ที่หลากหลายมากว่าแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็แต่ละอาจารย์ก็ไม่มีใครเหมือนเราเหมือนกัน <laughs> นะคะ เราก็เราก็จัดตามตำราของเราประมาณนี้ ของที่เราจัดก็คือมีประมาณนี้ แล้วก็ รูปแบบในการจัดของเราติ๊กทำคลิป ลง YouTube หลายหลายช่องหลายคลิปนะคะที่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพิธีลงเสาเอกนะคะว่าเราจัดอะไรให้บ้างนะคะทีนี้ ด้วยความที่บางทีหน้างานติ๊กไม่มีเวลามามาชี้แจงว่าอันนี้เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าอะไรหรือนี่คืออะไรคืออะไรเพราะบางทีเราต้องรีบรีบทำงานงานให้ให้เสร็จให้ทันเวลาพอเสร็จแล้วเราก็คือได้แค่ถ่ายคลิปจะมายืนพูดอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาที่จะยืนพูดแบบนั้นนะคะติ๊กก็เลยทำเป็นคลิปที่ เอ่อบอกแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะคะว่าว่าอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเอ่อเราก็เห็นหลายๆหลายๆตำรานะคะที่ที่เขาทำแล้วเราก็รู้สึกแบบ เอ่อเขาไม่ได้เหมือนตำราเราเราก็ควรจะชี้แจงว่าตำราเราเป็นแบบไหนนะคะอย่างอย่างไม้มงคลเนี่ยไม้มงคล เอ่อเห็นหลายเห็นหลายคนแล้วที่ที่เขา ไม่ได้ทำแบบเราก็คือไม่ได้ตอก ไม่ได้ตอกตามทิศมงคลที่ที่เขาบอกมาว่า ไม้ราชพฤกษ์อยู่ทิศอาคเนย์นะไม้ขนุนอยู่ทิศเหนือ ไม้ชัยพฤกษ์อยู่ทิศตะวันออกอะไรเงี้ยคือแบบอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบนี้นะคะแล้วก็ ไม้มงคลบางคนก็ คิดว่าแค่วางหรือคิดว่าแค่ตอกแต่ของเราก็คือเรามีการทำพิธีกับไม้มงคลด้วยมีการแปะทองคำเปลวที่ไม้มงคลมีคาถานะคะแล้วก็ที่เสาเอกเสาโทอาจารย์ก็จะทำพิธีมีการเจิมมีการแปะทองคำเปลวนะคะบางที ถ้าถ้าจะเตรียมในงานก็จะไม่ได้ใช้ทองคำเปลวแค่สิบแผ่นไม่พอนะคะก็จะใช้มากกว่านั้น นะคะก็ อันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ไม่ได้เตรียมเองนะคะก็จะให้เตรียมให้เพราะว่าในแพ็กเกจของเราคือจะมีครบทั้งหมดเลยนะคะนอกจากว่าบางทีลูกค้าจะ เอ่อถามว่ามีอะไรบ้างเท่านั้นเอง <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็จะให้เราเตรียมทั้งหมดนะคะแล้วก็ คลิปหน้าเดี๋ยวติ๊กจะพูดถึงเรื่องการเตรียมของมงคล เตรียมของมงคลในกรณีที่เตรียมเองนะคะต้องมีอะไรบ้างแล้วก็ มีสี่ข้อห้าข้อแหละที่ที่หลายๆคนอยากรู้ว่าแล้วของมงคลถ้าจะเตรียมเองจะเตรียมแบบไหนยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าติ๊กจะมาบอกให้นะคะฝากติดตามคลิปนี้ของติ๊กด้วยนะคะฝากแชร์ฝากกดติดตามฝากไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ